คุณจะมีความมุมานะมุ่งมั่นวางโจทย์ไว้เรื่องหนึ่งคือเรื่องของการเงิน คุณเป็นคนที่จะสะสมเงินหรือวางแผนการอยากได้เงินขึ้นมากกว่าปกติเป็นพิเศษนะครับ เปรียบเสมือนแม่ค้าแม่ขายอยากจะขยายกิจการนะครับตลอดจนถึงการเอาใจใส่ ดูแลวางแผนการเงินอย่างเป็นพิเศษ ฉะนั้นโอกาสทองที่จะมีโอกาสรวยเกิดขึ้นได้ ด้วยดาวเหล่งเต็กดาวมงคลที่คอยผลักดันตัวนี้นะครับผลักดันให้ความสำเร็จความหวังที่คุณมีอยู่และที่รอคอยอยู่นั้นให้ก้าวขึ้นไปมุ่งมั่นจนสำเร็จได้ ดาวจีมุ้ยดาวนี้คนจีนชอบครับ เป็นดาวดีอีกดวงหนึ่ง เป็นดาวฟ้าเปิดความเป็นมงคล อุปสรรคที่เคยพลาดมาก่อน กลับได้เช่นตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่ถูกดองเค็มมาหลายๆปีนะครับปีนี้เปิดโอกาสให้คุณ นำมาพิจารณาใหม่ สำหรับท่านที่รับราชการนะครับทำงานบริษัท จะค่อนข้างชัดเจนกว่าใครๆมีโอกาส ส่งผล ให้คุณนั้นได้ก้าวหน้าและมีลูกน้องเข้ามาช่วยงาน ส่วนดาวตีก้อยดาวนี้เป็นดาวสวรรค์ เปิดทางบุญกุศลที่เคยทำบุญมาก่อนแต่ปางก่อนนะครับ คำว่าทำบุญหมายความว่าเราเคยให้ทานเมื่อวานน่ะให้ทานใครไว้วันนี้เขาอาจจะมาคืนทำนองนี้นะครับเขาเรียกบุญที่เคยทำไว้จะส่งผลให้อย่างรวดเร็ว แต่อย่าเพิ่งดีใจนะครับ ดาวดีมีดาวร้ายก็มีนะครับ ดาวเป๋าไปครับ เกี่ยวกับโรคประจำตัวเป็นเป็นหายหาย ปีนี้กลับมาอีกใกล้ชิดหมอเป็นพิเศษนะครับ ฉะนั้นในปีนี้คนเกิดปีหนู ควรไปฝากดวงไว้กับเทพมังกร หรือวัดมังกรเขียว แชร์เลงเอียที่วัดทิพวารีในกรุงเทพก็มีนะครับ หรือที่วิหารต่างๆที่เขามีเทพมังกรหรือมังกรเขียว ก็ไปไหว้ขอพรเถอะนะครับ ถ้าท่านมีเหรียญขงเบ้งนะคือขงเบ้งฮกหลงนะฉายามังกรวาสนานะครับพกไว้หน่อยนะครับเพราะว่าท่านจะมาคอยช่วยเหลือทีมงานหรือทางฮวงจุ้ยกับชีวิตเราก็มีเหรียญขงเบ้งข้างหลังเป็นเหรียญห้าห่อที่ดี แต่ถ้าคุณอยากรู้มากกว่านี้นะครับไปซื้อหนังสือเสริมดวงชะตา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด